นะครับผมวันนี้มาอยู่กับรายการมิสเตอร์โมโมโรกันนะครับผม โอเค วันนี้ผมก็จะมาทดสอบ mod อ่าระเบิดกันนะครับ โอเคแล้วแป๊บนึง อ่ะมันจะมี mod อยู่แล้ว mod นะครับ นี่ เอานี่ดีกว่า Elementor Big เอานี่ดีกว่า เป็นหลุมนะครับ ขุดแบบแบบว่าระเบิดที่เป็นหลุมเลย โอเค รอดู อืม รอแป๊บหนึ่งอ่ะ อ๋อ นี่ง่าย เป็นไงครับ แจ่มไปเลยนะมดนี้ อือหือ ทำเรื่อยๆก็ได้นะครับ เอาเอาไปสร้างหลุมยักษ์ๆนี่ สักตรงนี้ คุณจำภาพไปนะครับ หลังจากที่มีทุ่งหญ้าสวรรณา สวยๆ อ่ะ มันกำลังจะแปลงภาพเป็น หลุมนรก ดึง อ้าว เอ๊ะ อ๋อ อือฮึ โอเค โอเค มันอาจจะมีบั๊กอะไรบ้างนะ เป็นของตัวเกมมันอยู่แล้ว โอเค เอาต่อไปก็เป็น ระเบิดของอันนี้นะครับ อ่า ธนู อ่า อ่ะ อาแรกเนี่ยนะครับ สร้างก่อน สร้างอะไรดีเนาะ เอาเป็นนี่ดีกว่า creeper อ่ะ creeper ดิ ฮะ นี่ โอเค creeper หลายๆตัวเลย เฮ้ย ลืม เนี่ยครับ เวลามันระเบิด อือหือ เดี๋ยวคุณดูนะครับ เป็นภาพที่สวยงามนะครับ นี่ สวย ถ้าคุณทำในที่โล่งๆนะครับ นี่ ประมาณตรงนี้ ตรงนี้แหละ อืม ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม จึ๊บ อืมฮึโอเค มา mod สุดท้ายละ นั่นก็คือ mod นิวเคลียร์ This is a nuclear โอ้โห แหลกมากนะครับ นี่แหละยังไม่ได้จุดระเบิดเลย มา เอาเป็นตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรงนี้ นิวเคลียร์นะครับ นิวเคลียร์ นี่คือนิวเคลียร์ ตูม แปดพันเจ็ดนะครับ ค้าง ถึงกับค้างเลย อ้าว ทีเดียวคุณต้องสร้างเรื่อยๆนะครับ อืม ทำต่อไป อย่าหยุด เอา เอาอีก เอาอีก ตูม เนี่ย เอา โอ้โห เป็นรูนะครับ นี่ เป็นรูเลย นิวเคลียร์นะ มดนิวเคลียร์ เอาอีก ไม่พอใจเอาอีกครับ จะเอาอีก นี่ สองอันนะแถม โอเค เราดูกันนะครับว่าความวินาศ ค้างนิดนึง รอสักประมาณสามสิบวินะ <laughs> มันโหลดอยู่ ตุ้ม น่าจะเป็นรูใหญ่นะครับ ใช้ได้อยู่ นี่ เป็นรูเบิ่มเทิมเลย โอเคนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาทดสอบมด อ่า ระเบิด หรือว่า โอเค ตั้งชื่อมดนี้ว่าเป็นมด นิวเคลียร์ดีกว่านะ เฮ้ย ตั้งชื่อคลิปว่า อ่า Minecraft พี อี ทดสอบมด ที เอ็น ที นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับนี้ไม่มีอะไรมากครับ โอเค สำหรับวันนี้บายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ แต่คลิปหน้าจะมาทดสอบมดอื่นๆอีก โอเค บายครับ